สบายดีทุกคน สบายดี สวัสดี ฝนตกทุกคนเอ้ย ฝนตกรินย้อยๆ อยู่ สิออกไปหาจอบเบิ่งโง่นะ โอ้ ทางกะยะ มื่นเป็นมื่นเลยนะ กลางด่านฝนตกมาขี้เถ้าฟูขึ้นมา สิออกไปหาเลบเบิ่งโง่ก่อนทุกคน โง่กะจอบตั้งแต่ห้าก้อนพู้นแหละ แล้วก็บ่ได้จอบอีกเลย เป็นอาทิตย์แล้ว มื้อนี้สิไปหาเลบเบิ่ง หาเฮเอาเกอเฮอ โง่ไทบ้านเขาอยู่บ้านลับแล หั่นก็หลุมเมื่อแซวๆ แล้วทุกคนเลย โง่บ่าวสินเลยแฮงไปไกลนะ ไปนะ โง่เขาเลยหลุมเมื่อบ้านละ เออ แต่มื่นแถวบ่อนนี้นะ ตรัดลงนี่โหแตะแล้วเด้นี่ ขี้หินดานมื่นนั่น ฝนตกรินตั้งแต่เมื่อคืนทุกคนเลย ยังบ่หยุดถ้าปานนี้นะ รินอยู่ย้อยๆ อยู่ มื้อเช้าแห้งๆ แห้งเฮาแห้งเฮาแล้ว ตอนแรกว่าสิไปจอบนกกงมาไฮ่อีกทุกคน พอฝนตก แล้วก็เลยย่าไป นกกงมาไฮ่ก็ยิงมื้อวานนี้พอได้อยู่ มันค่ำก่อนก็เลยย่า ว่าสิไปอีกมื้อนี้ฝนตกลงมาแล้วก็เลยย่า ไปหาเบิ่งโง่เสียมื้อนี้ทุกคนเลย โอ้ย แห้งมาแห้งมาละ บ่มีหนทางหลบเป๊ะหมดละ เอาแล้วทุกคนเอ้ย ฝนตกแนวนี้นี่คือสิหายากอยู่นะ มันสนอยู่ตามป่านะทุกคน ฝนตกแนวนี้นะ มันบ่ออกมากลางด่าน เวลาฝนตกนี่โง่ควายอยู่ด่านนี่ บางเทื่อมันก็ไปอยู่ถ้ำทุกคน บางเทื่อมันก็เฮาป่านะ เฮาบ่อนที่ฝนตกน้อยๆ นะ ฝนตกบ่ซอดนะ บ่เห็นแล้ว มาเฮหาทุกคน ฝนตกแล้วไปลีมาแล้วโง่กะ ฟังเสียงมันก็ลงก็บ่ได้ยิน เห็นโง่ทุกคนเลยจักแมนโง่ผู้ใดนะ ค่อยเห็นตะไคร้ผู้ ตุ้ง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  โอ้ ยันแต่เห็นบกครบทุกคนเลย เห็นครบใครได้อยู่ อันนี้พอ ฝนตกเลยนะมันน่าจะแยกกัน นี่แม้นนะแม้นโง่บาซินนะ ยางมาแซวๆเลย <coughs> แม้นเชแม้นโง่บอสินนะทุกคนแต่ว่าย้ายมันบกครบเดี๋ยวนี้นะ มันมีเห็นโง่แม่ดอนนะ อ๋อนี่โง่แม่ดอนมาเลย ถ้าเบิ้งมันออกมาเหมือนมันสิครบบ่ เห็นครบอยู่นี่ใครได้จังบ่ได้ไปหาโต อันเลย จะโง่เพื่อโง่ย่านี่นะมาปนกันนี่นะ โอ้ยโง่บ่ครบแล้วนี่สิทุกคน เนาะเห็นโง่น้อยเดียวนะ นั่นก็โง่เข่านะโง่เข่ามาปน <coughs> ฝนตกจังมันไปลบอยู่ทั้งเลย <coughs> โอ้ยคอแหบแล้วทุกคนเลย แล้วโง่เขามาปนแล้วบัดนี้นะ บ่จื่อโง่ซ้ำบ่สินกะ มีแต่นับจำนวนเลย บ่จื่อตัวนั้นตัวนี้แล้วมาแต่เถิกอะ โง่เขามาปนแล้วในโง่แม่ โง่ดำเถิกใหญ่เลย หมู่โง่ดำเถิกใหญ่นี่มาปน <coughs> บ่เห็นโง่อันแม่ที่อันบ่าวสินว่ามันสิได้ลูกมื้อรอบก่อนนะทุกคน โตที่แม่ม่านรอบก่อนนะ โตที่ตุยๆ รอบก่อนนะ มันแยกหมู่ไปทางเลิกก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 โอ้ นะผู้มาแล้วมา 24 เบิ่ง เบิ่ง ยังอีกสองทุกคน 25 26 เอ้า ยังผัดโง่เลอบัดนี้นะ โง่เลอทุกคน ตาย นับโง่เขาเฮานำ น่าจะครบทุกคนไอ้โง่นะ เพราะว่านี่มัน 26 โต เฮานับบ่รวมโง่เขา เบิ่ง เอาใหม่ก่อน เอาใหม่ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 เอ้า มันหลงโง่เขาตัวใดวะ เอาครบแล้วทุกคนเอ้ย โง่บ่าวสินครบแล้ว 26 โตแล้ว โง่ 25 โตนะ <coughs> ม่านโหนแห้งแล้วตัวนี้นี่ กังกากังกาอยู่บ่เหิงแล้วมันละได้ลูกนี่นะ ออกมาแล้วทุกคน แม่ที่บ่าวสินว่าบ่เห็นนะ เนาะ นมจ้างเลย นมเบ่งอะลึงอยู่ จังนั้นมันก็ได้ลูกเลย <coughs> โอ้ คอแหบทุกคนนะ ฝนตกเฮบ่จะมาโง่กะ <coughs> มันเฮาไปหลบอยู่ตะป้าพุ้น นี่ ฝนตกกะอยู่ในนี้แหละโง่กะ แข่งฝนอยู่ในนี้แหละ บ่มีบ่อนพักบ่อนเซาให้มันเด้ บางเทื่อมันไปอยู่ถ้ำ มันสิฮู้จักดอก โง่อยู่ด่านนะ มันสิฮู้จักดอก ถ้ำอยู่บ่อนนั้นบ่อนนี้นะ ไป เฮโกบ เฮ เอาเกอเฮอก่อนทุกคน <coughs> อ่ะ ก็เหยียบตีนแล้วนี่ โง่เหยียบตีน ป๊อด หลังตีนเปิกเลยทุกคนเลย <coughs> หลังตีนเปิกเลยโง่เหยียบ ย่างบ่ทันกินนี่นะ แลนมาพร้อมทุกคนเลย ไปมีท่านก็เย็บลีนะ ตัวน้อยกระทั่งตัวน้อย ตัวใหญ่กระทั่งตัวใหญ่แลนมาเสื้อรถ โง่ไหลแล้วโง่ไหลแล้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆ จะน่ากระไรกิน <coughs> มันหิวเกินนะทุกคนเลย จะเยี่ยมหมดคน โอ้ พื้นกับพื้นเป๊ะทุกคนนะ โห้ยลงไปก็จานง่าย โอ้ โอ้ เหยียบคนเส เหยียบคนเส
<coughs>
เห็นครบแล้วทุกคนเลย โง่บ่าวสินกะอยู่นำหมู่ อยู่นำซุมเก่าโตจุที่อันเมื่อก่อนนั่นแหละ เมื่อก่อนก็มากินเกือน้ำเดียวนี่ โง่เข้ามาอีกแล้วพุ้น เอาแล้ว เอาเฮอแล้วเพิ่นยังนำมาอยู่นี่นะ หมดบัดนี้ กินซ้ำมี่ <coughs> สองสามเจ้ามาโฮมกันทุกคน มันอยู่นำเดียวนี้ตั้งแต่รอบก่อน ผู้โง่ซุมนี้ เบิดแล้ว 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 มันเบิดแล้ว ห่วย ออกมาหารอบนี้หาง่ายจบเจอทุกคนเลย บ่ได้ไปไกลนะ มันอยู่แถวๆ เก่าบ่อนที่เฮาเอาเกือเฮอหาก่อนนี่นะ <coughs> เกือก็พอดีหมดทุกคนเลย โง่หลายโต โง่เขาเจ้ามาโฮมแน่ มันก็เลยเปิงแน่เกือก็ โห้ยเฮอแล้วเพิ่นยังนำมาอยู่ ก็เลยโห้ยเฮอหมด สั่นพี่รู้ร้านและโง่ทุกคนเลย ส่ำนี้พอดีเผานี่ พอดีซอยจุนี่ แซ่บแล้วส่ำนี้หนังอ่อน มีแต่โตเป็นตาแซ่บทุกคนเอ้ย ตัวนี้แฮงเต็ก แบ่งกันนุ้ยตัวนี้นะแม่ม่าน น่าจะได้ลูกเฮาไปแต่ป่าประมาณโง่บ่าวสินนะ น่าจะสองโตผู้ได้เบิ่งนี่นะ แม่นี้แล้วก็แม่ตัวนั้นนะ แม่ใหม่ทั้งหมด น่าจะได้เฮาไปแต่ป่านะ คันนั้นเอาเฮาเด้ คันนั้นเอาเฮาบ้านนะ นับเบิ่งกะบ่จักโง่ตัวเลอเป็นตัวเลอเลยทุกคนเลย มันบ่จื้อ มันโง่เข้ามาปนนั่นนี่แหละมันละซ้อนสนกันจักตัวเลอเป็นตัวเลอ หายิงนกก็แบบนี้ทุกคนเลย หาล่อหายิงก่อนโง่ก็เห็นละเห็นครบมาละ เอาเกอเฮอบอลเก้าบอลเก้ารอบก้อนนี้นะ มาหาเห็นง่ายแน่รอบนี้